สอยเลยสอยเลยเสียบเสียบเอ้ยเสียบเลยเสียบเสียบเสียบเลยเอ้ยเด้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 เอาเลยเอาเลยสอยสอย เอ้ยเอ้ยเอาเลยเอาเลย เออ สวยสวยสวย นะมาแล้วมาแล้ว สวยงามเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิดวนเรียบไปส่งส่งพี่คมอ่ะโอ้โห ยังยังยังเตรียมได้อยู่
มันโดนนำหนึ่งศูนย์
อาเซบอาเซบไปดิ
อาร์เซนอลต่อลูกครึ่งโอ้โห
เอาหน่อยเหลืองเอาหน่อย เอาหน่อย <laughs> เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเสียบเสียบเสียบ เอาดิเอาดิเอาดิ เอ้ย เฮ้ยได้อยู่ไปไปส่งส่งโอ้โห เอ้ย เบบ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  สวนไปดิใส่ไปเท่าไหร่ แล้วกี่ตัว โอ้โห
ต้องผ่าเลยเหรอ ผมไปเล่น ไปเล่นซ้ำ แล้วมันขาด
เป็นขาดเลยเหรอ โอ้โห เห็นโกอ่อนหน่อยนี่ยิงเอายิงเอาเลยนะ เอาดิเจมส์สองสอง สวยพี่คมอ่า ลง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 ไปไปไป เอาหน่อยเอาหน่อย สวยงามได้อยู่ได้แล้วไปไปไป สวยงามนะดอน นะดอนพาทัว โอ้โหยกมาสวยเอายังไงเอายังไงโอ้คู่นี้คู่นี้คู่นี้ วางบอลเสร็จวางมวยต่อเลย อันเดียวว่างเดียวว่างเดียวว่าง ไปไปไปทันทันทัน สวยงามเอาแล้วคู่ต่อสู้คู่เดิมคู่เดิมโอ้โห เจม เจมเจ็บขาเปลี่ยนเปลี่ยนใครจะเปลี่ยนเจมบ้าง เที่ยงคืนยี่สิบ เที่ยงคืนยี่สิบ เจ็บเจ็บเจ็บไหมเจม เปลี่ยนเปลี่ยน พี่ท็อปลงว่ะ ฮะ พยายามลงไหม ผมลงได้เปล่าเอาไหม
ได้
เอาเลยเตะเสื้อเขียวเลย
แกยังไม่ได้เล่นวิธีแกเล่นเต็มที่ นี่ไง อ่าพี่ตีลงยิงเลยใช่ ป่ามันคนอื่นยิง กี่โมงแล้วครับ วันนี้เที่ยงคืนกว่า อืม กินเหล้าเหรอ พอดี ยังไม่ถึง ตายเดียว สวยพี่ตี สุดยอดพี่ตี assist อ่ะ